โอ้ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวก่ำลืมผัว หรือว่าเรียกบ่คือกันเนาะ แต่ละภาคเนาะครับ เรียกบ่คือกัน แถวบ้านเขาเอิ้นข้าวก่ำเด้ แถวบ้าน ก็เฮ็ดประมาณบ่พอไร่แล้วครับ ประมาณ 2 งาน แล้วก็ผมเอากล้ามาดำนี่หมดประมาณหกมัดนี่ครับนี่ ห้ามัดหกมัดนี่ละ ดำสามสี่จีบ สามสี่ต้นนี่ก็ดำบ่ได้ถี่ปานใดดอก ประมาณ 30 คูณ 30 นี่ละ มันแตกกอก็มีอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ได้อินทรีย์ล้วนๆ อันนี้หัวตะดำนี่มันนั่น กล้ามันบ่มี เอามาดำครับนี่ มาดำได้ประมาณ 13 14 มื้อแล้วครับนี่ ดำ กข 13 ก็อยู่พุ้นละ มุมพุ้นละนี่ ก็กำลังขึ้น แบบโยน ครับ เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดอยากได้ก็ ได้ก็สิเอาให้อยู่ พันธุ์ไอ้ข้าวก่ำนี่มันก็บ่อยากขายแพงดอก หรือเผื่อถืกใจก็จะให้ฟรีครับ อันนี้ข้าวหอมวาลีผสมข้าวก่ำมันมาสามเด้ มันตายเลยมาดำลองมันก็งาม คืองามอยู่ว่าซั่นดอก อันนี้ โอ้ย ฮอยหยังหมู่นี่ ปุย ฮอยนก ฮอยหนู อันนี้ข้าวหอม หอมวาลีดอกนี่ พันธุ์หนึ่งอะหอมดอกข่ามันบ่ปานใด แต่หอมวาลีนี่ ใบมันก็หอม ส่วนเมล็ดมันนี่ส่ำใดนะ คุณภาพของข้าวนี่คิดว่าประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์พู้นแหล้ว ข้าวดอได้เกี่ยวประมาณออกพรรษา ประมาณนี้ ข้าวดอ เขาเอิ้นว่าข้าวดอ บ่ไวต่อช่วงแสง กับซุมไวต่อช่วงแสงนี่มันก็ต่างกันอยู่ นี่น้ำบ่มี บ่ได้ดำเลยนี่ก็เลย นี่บ่ได้ดำ โอ้ เงินหลาย มื้อนี้ก็วันที่ เดือนพฤษภาแล้วนี่ สิ้นเดือน รอฝนคือบ่ดำแล้วล่ะ กล้าก็ให้เขาเจ้าเอาไปหมดเลย ซุมหลกไว้ ซุมหยังก็ให้เขาเจ้าหมดแล้ว